โอ้ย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 
ไปเราไปทั่วทุกเส้นทางไม่ว่าอีสานหรือกลางจะเหนือใต้ออกตก ไม่ว่าลุยน้ำขึ้นบกจะร้อนแรงหรือฝนตกเราจะยกครัวมา ออกเดินทาง หาที่มา ของอาหารรสโอชาภูมิปัญญา ภัตตาคารบ้านทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ เช้าวันนี้สตังค์และทีมงานเราอยู่กันที่ตำบลสายออำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ได้เวลาดีพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ เรื่องราวของดอกกุ่มบก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสตังค์จะยกเอาความรู้ดีๆอะไรมาฝากบ้าง ได้เวลาไปลุยกันครับ เช้าวันนี้สตังค์นัดหมายไว้กับพี่ป้าน้าอาจะพาสตังค์ไปเก็บดอกกุ่มบกนะครับ ต้นกุ่มบกนั้นมีถิ่นกำเนิดและกระจายพันธุ์อยู่ในหลายแห่งบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยพบขึ้นตามป่าผสมผลัดใบ ป่าเต็งรัง ไร่นา ป่าเบญจพรรณ ป่าเขาหินปูน และป่าไผ่ ต้นกุ่มบกนั้นพบขึ้นอยู่ทั่วทุกภาค ในเขตภาคอีสานนั้นมักขึ้นตามท้องทุ่งหัวไร่ปลายนา ชาวบ้านในบางพื้นที่จึงเรียกว่ากลุ่มนาด้วยล่ะครับ กุ่มบกนั้นถือเป็นผักพื้นบ้านไทยที่มีมาอย่างยาวนาน นิยมนำดอกและยอดอ่อนไปรับประทานโดยการดอง เพื่อทำให้รสชาติฝาดขมและเฟื่อนหายไป แล้วการหักมาทั้งกิ่งแบบนี้ไม่ใช่เป็นการทำลายนะครับ เพราะว่านาเด่นบอกว่ามันช่วยอะไรครับ
ครับ ช่วยมันแตกกิ่งใหม่ฤดูหน้าเนาะฤดูกาลหน้าเนี่ยพอฝนตกมาเนี่ยมันก็จะแตกกิ่งใหม่แล้วดอกมันจะดกขึ้น
ครับ
ปีต่อไปว่าต้นโตขึ้น
อ๋อ คุณผู้ชมครับนี่คือภาษาโคราชแท้ๆ
โคราชโคราชแท้ๆเลย
โคราชแท้ๆโคราชบ้านเองเลย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่นิยมนำไปรับประทานบริโภคก็คือสีเขียวๆออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ
อ่าครับ
ถ้าเกิดว่ามันบานสวยดอกแบบนี้สวยแล้วเนี่ย มันจะเริ่มแก่ไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าที่นิยมกินก็อย่างนี้เลย ดอกกุ่มบกนั้นเป็นดอกไม้พื้นบ้านที่ออกตามฤดูกาลหารับประทานได้เพียงปีละ1ครั้งเมื่อถึงฤดูดอกกุ่มบานในช่วงปลายฤดูหนาวเข้าฤดูร้อนชาวบ้านในเขตภาคอีสานก็จะคึกคักเป็นพิเศษเพราะนิยมไปเก็บดอกกุ่มตามท้องทุ่งหัวไร่ปลายนานำพามาดองรับประทานและบางคนก็ดองขายมีความเชื่อกันว่าต้นกุ่มบกนั้นเป็นไม้มงคลและเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ใครปลูกไว้ประจำบ้านจะช่วยให้ลูกหลานครอบครัวอยู่กันเหนียวแน่นมั่นคงเหมือนคำในภาษาโคราชว่าอยู่กลุ่มซึ่งหมายถึงอยู่กับที่กับทางส่วนคำว่ากลุ่มของพี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่หมายถึงคุ้มครองคุ้มโรคคุ้มภัยคุ้มครองตลอดปี
ป้าลำไยบอกว่าในช่วงที่ไม่มีดอกเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมียอดหรือว่ามีใบแบบนี้ก็สามารถเอาไปกินทดแทนกันได้นะครับ
ในประเทศไทยนั้นถือว่าต้นกุ่มบกเป็นผักพื้นบ้านเก่าแก่ที่คนไทยคุ้นเคยมาตั้งแต่โบราณเพราะมีปรากฏอยู่ในหนังสืออักขราพิธานศัพท์ของหมอบรัดเลย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2416 ต้นกุ่มบกนั้นเป็นต้นไม้ประเภทไม้เนื้ออ่อนโตเร็วทรงพุ่มใบและดอกงดงามสามารถปลูกเป็นไม้ประดับสวนหย่อมได้เลยครับ ต้นกุ่มบกนั้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางผลัดใบชอบแดดจัดขึ้นได้ดีในดินแทบทุกชนิดลำต้นมีความสูงตั้งแต่ 10-20 เมตรแต่กิ่งก้านโปร่งกิ่งมักคดงอเปลือกต้นสีน้ำตาลอ่อนมีรอยแตกตามขวาง ใบนั้นเป็นใบประกอบแบบนิ้วมือมีใบย่อย3ใบออกเรียงสลับ ส่วนของดอกนั้นจะออกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบใกล้ปลายยอดดอกจะมีสีขาวเมื่อแรกบานแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีชมพูเมื่อแก่ ในส่วนของผลนั้นจะมีรูปทรงกลมขนาดประมาณ 2-3.5 เซนติเมตรเปลือกแข็งผลอ่อนมีสีเขียวเมื่อสุกจะมีสีน้ำตาลแดงสามารถรับประทานได้นะครับ ประโยชน์และสรรพคุณทางยาในตำราสรรพคุณยาไทยระบุว่ากลุ่มบกนั้นมีฤทธิ์ร้อนสรรพคุณช่วยขับลมแก้นิ่วแก้ปวดท้องลงท้องคุมธาตุบำรุงไฟธาตุแก้บวมใช้ทาภายนอกแก้โรคผิวหนังในส่วนของกลุ่มทั้ง5ได้แก่รากผลต้นใบและดอกมีรสเผ็ดร้อนแก้ลมขึ้นเบื้องสูงช่วยขับเหงื่อแก้สะอึกบำรุงธาตุทำลายน้ำหนองอันเป็นก้อน ในส่วนของดอกกุ่มบกเมื่อนำมาดองรับประทานจะมีสรรพคุณช่วยเป็นยาเจริญอาหารอีกด้วยล่ะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะกินสดกันไหมครับ
ไม่กินครับ
ไม่กิน
ทำไมอะครับ
ก็ไม่กินมันขม
มันขม และก็มันอันตรายด้วย
อันตรายมันจะทำให้ อาเจียนทำให้อ้วก
เนื่องจากว่าในดอกกุ่มเนี่ยมันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไฮโดรไซยานิกนะครับซึ่งจะเป็นสารพิษชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านจะต้องทำให้สุกก่อนแต่กระบวนการแบบวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือจะต้องนำไปดองแต่สตังค์จะขอทดสอบดูว่ามันขมจริงไหมถ้าเกิดว่ากินไม่เยอะมันน่าจะไม่เป็นอันตรายมาก
ลอง
<laughs>
นะครับเดี๋ยวสตังค์ทดสอบเดี๋ยวลองดูนะฮะเกสรเกสรไม่ต้องเอาออก
ลอง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แต่ดอกเขาชอบแบบสวยนะป้านะ
กินได้ทั้งก้าน
เนี่ยดูดีๆ
เป็นไง
ขมไหมเหมื
คืนไหม
อนที่พูดไหมล่ะขมไหมล่ะ
ขมขมมดแดงด้วย ขมแล้วก็ มันจะเฟื่อนเฟื่อนนิดหน่อย
นั่นแหละ
เนาะ
มันจีจับโอ
ไม่นิยมกินสดด้วยเหตุผลนี้เลยจริงๆคือแบบหนึ่งละขมแล้วก็จะมี รสเฟื่อนเฟื่อนนะไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปมากๆนาแดนบอกว่ามันจะทำให้เราผะอืดผะอมแบบคลื่นไส้อาเจียนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปดองอร่อยกว่า
เมื่อกลับมาถึงบ้านป้าลำไยชวนสตังไปเรียนรู้วิธีการดองผักกุ่มซึ่งป้าลำไยนั้นจะดองขายที่ตลาดนัดโดยจะเด็ดก้านขั้วออกบางส่วน แล้วล้างให้สะอาด จากนั้นจึงบรรจุลงไห เติมน้ำลงใส่ให้ท่วมจมทิ้งตากแดดไว้1วัน1คืนในวันที่2จะเปลี่ยนน้ำใหม่หากดองแบบจืดจะเติมน้ำเปล่าลงใส่แต่ถ้าต้องการดองแบบเปรี้ยวจะเติมเกลือและน้ำซาวข้าวลงไปแทนทิ้งตากแดดไว้อีก1วันพอถึงวันที่3ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วล่ะครับ วันนี้มื้อเที่ยงคุณป้าเตรียมน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกตาแดงและน้ำพริกปลาป่นไว้ให้สตังค์ได้ลิ้มลองกับผักกุ่มดองนะครับ แถมพิเศษคือเมนูแกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงบอกได้เลยว่าอร่อยอย่างแรงแซ่บอีหลีอีหลอกันเลยล่ะครับ
รสชาติของผักกุ่มดองแบบดองธรรมดานะครับก็จะมีรสชาติแบบมันๆนะครับ กินกับน้ำพริกก็เข้ากันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรสชาติของผักกุ่มดองเปรี้ยวเนี่ยสตังค์เป็นคนชอบกินเปรี้ยวก็ยิ่งอร่อยเลยแต่ถ้าเกิด เอาน้ำพริกทั้ง3อย่างมาคลุกกับยำข้าวแบบนี้ ยิ่งอร่อยสุดยอดไปเลยฮะ น้ำมันนะ
อร่อยครับผม
ต้องเติมแน่เลย <laughs> อย่างนี้เลยฮะ
เติมข้าวเลยครับ
โอ้ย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  หิว มาถึงเมนูแรกในวันนี้นะครับสตังค์ได้รับเกียรติจากน้าจันหอมป้าลำไยและก็ป้าฝ้ายหลังจากที่สตังค์กับน้องเบิร์ตและก็แก๊งศาสตร์เดือดของเรานะครับไปบุกตะลุยแย่รังไข่มดแดงจนได้ไข่มดแดงแล้วก็ตัวมดแดงมาเราจะนำพามาปรุงเมนูเคียงคู่กับผักกุ่มนะครับตั้งชื่อเมนูแบบฉบับพื้นบ้านว่าเมี่ยงไข่มดแดงผักกุ่มดองหน้าตาและรสชาติจะน่าลิ้มลองอย่างไรเริ่มต้นกันเลยครับ
เริ่มด้วยการเตรียมแกะหอมพร้อมกระเทียม ป้าลำไยเตรียมซอยใบมะกรูด จัดการก่อเตาจุดไฟ เด็ดคั่วไว้คือพริกแห้ง ลงคมซอยหั่นตะไคร้ ตามไปคือหัวข่า ล้างหอมแดงให้สะอาดก่อนจะลงคมซอย นำกระทะตั้งเตา เทเอาน้ำเปล่าลงใส่ ตามไปจึงนำพริกแห้งลงครก ป้าฝ้ายยกสากโคลก เมื่อพริกแหลกแทรกตามคือตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง และกระเทียม ต่อจากนั้นคือข่า สตางค์และป้าลำไยช่วยกันเตรียมล้างมดแดงหนึ่งน้ำ ตามไปจึงล้างไข่มดแดงเตรียมพักไว้
แล้วนำเอาตัวมดแดงนะครับมาต้มผสมเกลือลงไปใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยนะใส่เบิดเลย
ใส่หมดเลยนั่นแหละ
ใส่เบิดเลยนะครับการที่เรานำมาต้มกับเกลือแบบนี้นะครับป้าลำไยบอกว่าจะช่วยให้ความเปรี้ยวในตัวมดแดงเนี่ยลดน้อยลงเวลาที่เรานำไปทำเมี่ยงเนี่ยก็จะไม่เปรี้ยวเกินไปนะครับแล้วก็รอให้มันเดือด
ปล่อยต้มไปให้เดือดสักพัก
เดี๋ยวเรามาทดสอบกลิ่นของฉี่มดแดงกันนะ
ใช่ เขาเรียกเยี่ยว
<coughs> กลิ่นแรง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเราได้เดี๋ยวมาทดสอบรสชาติว่ามันหายเปรี้ยวหรือยังนะ น้ำมันยิ่งเปรี้ยวเลยอะ เนาะ <laughs> ถ้างั้นเราต้องต้มสองน้ำไหม หรือว่าน้ำเดียวพอ
น้ำเดียวพอแต่ว่า
แล้วเดี๋ยวเราไปล้างเอา ก็จะอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
เปรี้ยวมากก็ว่าเถอะ
ผมว่าอร่อยมากเลยอะ
คนชอบเปรี้ยวแล้วคนไม่ชอบเปรี้ยว
เมนูนี้นะครับป้าลำไยบอกว่าให้เราเลือกใช้ผักกุ่มดองแบบชนิดเปรี้ยวนะครับเพื่อที่จะเอามาปรุงกับเมนูเมี่ยงมันน่าจะแซ่บนัวกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาซอยให้มันเล็กลงสักหน่อยนะครับ ใบเบยนี่ก็ได้ ให้เราเลือกขี้แข็งๆหรือว่าข่วนมันออกด้วยนะครับขี้แข็งๆก็คือไอ้ส่วนที่มันแข็งๆนะครับแล้วก็ข่วนมันก็คือบริเวณขั้วมันนั่นเองนะครับเอาออกไปส่วนไอ้ที่แข็งๆแบบนี้ก็คือขี้แข็งๆ <laughs> เป็นภาษาพี่น้องที่นี่เนาะน่ารักจัง
ได้เวลาเตรียมคลุกเมี่ยง ตักพริกที่โขลกไว้ลงใส่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามมาคือตะไคร้ หอมแดง และนี่คือตัวมดแดงที่มีปีก พี่ป้าน้าอาเรียกว่าแม่เป้งนะครับ จะให้รสชาติออกมันๆอร่อย ตามไปคือผักกุ่มดอง คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน ปิดท้ายนั้นคือไข่มดแดง เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากอย่างแรง น่ากินจังเลยครับ เมนูนี้เราจะนำมากินคู่กับยอดผักกระโดน ห่อเป็นคำเมี่ยงแบบนี้ รสชาติมันแซบนัวแซบอีหลี มีดีที่ความเปรี้ยวจากมดแดงและผักกุ่มดอง น่าลิ้มลองเผ็ดร้อนจากพริกที่โขลกตำ หอมกลิ่นตะไคร้ โดนใจเมื่อกัดเจอไข่มดแดงแตกโป๊ะในปาก อร่อยมากเพราะมีความมันและหวาน สอดเพิ่มประสานความมันด้วยแม่เป้งอีกแรง แซงความอร่อยได้ทุกโค้ง หยุดไม่อยู่กันจริงๆเลยล่ะครับ
มาลุยต่อกับเมนูที่ 2 ในวันนี้นะครับ เราจะนำเอาวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นบ้านพื้นถิ่น มาปรุงเมนูในแบบฉบับพื้นบ้านพื้นถิ่นจริง ๆ นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงแกงหัวตาล คุณผู้ชมก็อาจจะนึกถึงแกงหัวตาลในแถบจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งจะใส่กะทิ แต่แกงหัวตาลของพี่ป้านาที่นี่นะครับ จะไม่ใส่กะทิ แต่จะใส่ปลาร้า วันนี้เราจะนำพามากินคู่กับดอกกุ่มดอง หน้าตาจะน่าลองอีกหรือเปล่าจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันครับ
เริ่มต้นน้าจันหอมจัดการสับเฉาะลูกตาลออกจากทลาย ด้านป้าลำไยช่วยลิดปาดหัวตาล แช่หัวตาลด้วยเกลือและมะขามเปียกเพื่อคงความขาวสวยและยังช่วยลดความขมได้อีกด้วยจากนั้นจึงช่วยกันลิดปาดหัวตาลจนกว่าจะหมด สตังช่วยก่อเตาจุดไฟ เตรียมย่างไว้คือปลาฉลาดแห้งรมควัน ต่อจากนั้นจึงตั้งกระทะเตรียมต้มน้ำ ตามไปคือเกลือ ก่อนจะนำหัวตาลลงไปต้ม
ในขั้นตอนของการต้มหัวตาลให้หายจากความขมนะครับ ป้าลำไยบอกว่าเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นป้าลำไยได้เตรียมต้มไว้ให้สตังค์ส่วนหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สาธิตให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาปรุงแกงได้เลยนะครับ
ขยุมใบย่านางลงครกตามตกคือข้าวเบือโขลกไปให้แหลก ป้าลำไยจัดการแยกเอาเฉพาะเนื้อปลาฉลาดแห้งออกมา ปอกเตรียมไว้คือหอมแดงจัดแจงลงคมซอยตะไคร้ ตามไปจึงแกะกระเทียมสตังช่วยซอยใบมะกรูด น้าจันหอมพร้อมซอยข่าสตังนำพาใบส้มซ่ามาซอย ต่อจากนั้นคือหอมแดงและกระเทียม เทน้ำลงใส่เตรียมคั้นใบย่านาง
เมนูนี้นะครับเราจะใช้น้ำย่านางเยอะเมื่อสักครู่ที่เราตำเนี่ยก็คือสาธิตให้ดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างใช่ไหมครับป้าลำไยแต่ว่าป้าลำไยเนี่ยเตรียมตำแล้วก็คั้นน้ำย่านางไว้เป็นหม้อแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาผสมกับที่เราตำเมื่อสักครู่เนาะ นะครับ มาเลยเทกรองไหม
กรองเดี๋ยวใส่หม้อแล้วมากรองทีเดียว
จัดการเทกรองรองเอาเฉพาะน้ำเขียวข้น ลงคมซอยหั่นคือพริกแห้ง จัดแจงนำลงไปโขลกกับเกลือ ตามไปคือตะไคร้ ใบมะกรูด และข่า สตางค์ช่วยโขลกปลาแห้ง
คุณผู้ชมครับสากด้ามนี้นะครับป้าลำไยบอกว่าคือไม้มะนาวป่ากี่ปีแล้วครับป้าลำไย
โอ้ตั้งแต่เบิร์ดยังไม่เกิดเบิร์ดน่ะ32แล้ว
เบิร์ด32ตั้งแต่เบิร์ดยังไม่เกิดก็ประมาณเกือบ40ปีนี่คือแก่นไม้ ป้าบอกว่ามันจะมีความหอมเวลาที่เรามาโขลกเนาะเพราะเนื้อไม้มันก็จะเหี้ยนไปนะครับมันก็จะอยู่ในพริกแกงที่เราตำเนาะ ไปมาหลายบ้านก็ไม่เคยเจอ สากไม้มะนาวป่าครับ
ต่อจากนั้นคือหอมแดงและกระเทียม ตั้งกระทะอีกรอบส่งมอบน้ำย่านางลงใส่ ตามไปคือเนื้อหัวตาลที่คุณป้าเตรียมต้มไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืน ด้านน้าจันหอมพร้อมตัดขั้วก้านดอกกุ่มดองชนิดแบบจืด เมื่อน้ำแกงเดือดอีกรอบจึงส่งมอบพริกแกงลงใส่ ตามไปคือปลาแห้งโขลกป่น และชิ้นเนื้อปลาฉลาดแห้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ตามมาคือดอกผักกุ่มดอง ใบส้มซ่า ปิดท้ายเพิ่มความหอมให้เข้าท่าด้วยใบแมงลัก แกงหัวตาลกลิ่นหอมยิ่งนักก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ รสชาติเมนูแกงหัวตาลดอกกุ่มดองมันน่าลิ้มลองแซบนัวยั่วน้ำลายไหลถูกใจหอมกลิ่นปลาร้าอร่อยเข้าท่าเพราะหัวตาลเปื่อยนุ่มชุ่มลิ้นหอมน่ากินคือเนื้อปลาฉลาดแห้งและใบแมงลักทายทักเคียงคู่ดอกกุ่มบอกได้คำเดียวว่าหายกลุ้มกันเลยล่ะครับ
ปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับสตังค์ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพความสวยงามของดอกกุ่มบกสัปดาห์หน้าภัตตาคารบ้านทุ่งจะยกเรื่องราวของอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นที่ไหนมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้นโปรดติดตามนะครับวันนี้สตังค์และทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ